ทำเรื่องผ่อน 0% 3 เดือนนะครับ บัตร ttb นะครับ วันนี้กำลังจะทำพอดีจะทำให้ดูนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่แอป ttb นะครับ เรามาที่บัตรเครดิตของเรานะครับ ผมใช้เป็น So Smart เห็นไหมครับ แล้วก็นะครับมันก็จะมียอดนะครับ ขั้นต่ำของการที่เราจะ ทำเรื่อง 0% 3 เดือนนะครับ ก็คือครั้งละ 1,000 ขึ้นไปนะครับ ถ้า ไม่ถึง 1,000 เนี่ย มันจะไม่ขึ้นในระบบนะครับ ถ้าครั้งแรกสมมุติเรารูด 1,000 ใช่ปะครั้งที่ 2 เรารูด 500 ใช่ไหมครับ เวลาเรากดทำเรื่อง 0% 3 เดือนนะครับ มันจะไม่ใช่ขึ้นว่า 1,500 นะครับ มันจะขึ้นแค่ 1,000 นะครับ โอเคใช่ไหม เพื่อนๆต้องใช้ครั้งละ 1,000 ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ วิธีการทำนะครับง่ายๆผมให้ดูเลยเนี่ยยอดนะครับที่ต้องชำระนะครับ แล้วก็ไปที่บัญชีนะครับ เลือกบัญชีก่อนแล้วก็มาที่บัตรเรา แล้วก็กดไปที่บัตรของเราได้เลยนะจ๊ะ กดเลย รอสักครู่นะครับมาแล้วครับมาแล้วนะครับ นี่เลยขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นว่าวงเงินที่ใช้ไปเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะมีตัวเลือกไหมครับชำระค่าบัตรวงเงินเข้าบัญชีแล้วก็โซกูดแล้วก็อื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงเงินที่ต้องชำระแล้วก็ขั้นต่ำนะครับ นี่จะบอกเรื่องขั้นต่ำด้วยเพื่อนๆขั้นต่ำอ่ะทำไมผมถึงพูด แทบจะทุกคลิปเลยว่า อย่าไปจ่ายขั้นต่ำนะครับ ให้จ่ายเต็มจำนวนนะครับ เพราะว่าถ้าชำระขั้นต่ำเนี่ยดอกมันจะเพิ่มนะครับ เหมือนเราจ่ายดอกไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่ครบ วงเงินสักทีนะครับ จ่ายเต็มจำนวนไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจ่ายไม่ไหวเนี่ยเราไม่ต้องไปสร้างหนี้นะครับ เอาเฉพาะหนี้ที่เราสามารถจ่ายไหวดีกว่านะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ so good so good นะครับ so good เห็นไหม so good นะครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆทำหลัง4 ทุ่มนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องทำก่อน4 ทุ่มนะครับทีนี้ เดี๋ยวตอนเช้าผมมาทำให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ยังทำไม่ได้ให้ดูเลยว่า4 ทุ่มเนี่ยไม่ได้จริงๆนะครับ เวลาตอนนี้ก็4 ทุ่มกับอีกเนี่ยนะกี่นาทีนี่4 ทุ่ม 3 นาทีนะครับ โอ้เคี่ยวจริงๆนะครับเดี๋ยวไปรอดูตอนเช้าแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันใหม่นะครับ เมื่อคืนก็หลัง4 ทุ่มเขาไม่ให้ทำเนาะเรามาทำกันตอนเช้าเลยนะครับ วันนี้นะฮะ เราไปที่แอป ttb นะครับ ใครที่ใช้บัตร ttb ก็ทำตามได้เลยนะครับ เรามาที่หมวดของบัตรก่อนนะครับ หมวดที่เราใช้บัตรนะครับ อะไรบ้างก็กดเข้าไปนะฮะ กดเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บใส่รหัสปึ๊บมาแล้วนะครับ ทีนี้ ก็จะมาที่ตรงนี้เนาะเพื่อนๆก็เลือกบัตรของตัวเองนะครับเดี๋ยวผมเลือกบัตรของตัวเองก่อนสักครู่นะครับ นี่ครับบัตรของผมเป็น So Smart นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ตัวบัตรได้เลยนะครับกดแป๊บหนึ่งนะปิดละนี่ครับนี่ครับนี่ครับไปที่ตัว So Good เหมือนเดิมนะครับ So Good ตัวนี้ So Good นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับอ๋อดูตรงนี้ด้วยนะยอดชำระเต็มจำนวนของผมคือ 8,000 นะครับยอดขั้นต่ำคือ 2,000 นะครับให้เราเลือกเต็มจำนวนนะครับถ้าเราไปเลือกขั้นต่ำเนี่ยมันก็จะเป็นการผ่อนดอกไปเรื่อยๆนะครับไม่หมดสักทีนะฮะต้องจ่ายเป็นเต็มจำนวนนะครับถ้า ก่อนที่เพื่อนๆจะทำบัตรเนี่ยเพื่อนๆต้องคำนวณให้ดีนะครับก่อนจะสร้างหนี้นะครับ ต้องจ่ายเต็มจำนวนให้ได้นะครับไม่งั้นแย่นะฮะมันจะแย่ตอนหลังนะครับอ่ะกดเข้าไปครับที่ So Good นะฮะกดเข้าไปเลย โปรแกรม So Good แบ่งจ่าย 0% 3 เดือนนะครับแบบนี้คือ มีในระบบมันก็จะกดแบบนี้ได้นะครับผมกดเลยถัดไป มาแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับปุ๊บ นี่ So Smart ของเรานะครับมี1รายการที่เลือกได้นะครับ1รายการนะครับก็เลือกเลยนะฮะผมเติมน้ำมัน1,000ไงยอดพอดีเลย 1,000 ก็กดแล้วก็กดถัดไปเลยนะฮะปึ๊บทีนี้ก็จะขึ้นมาว่า เอากี่เดือนนะครับ3เดือนเนี่ยจะเป็น 0% แต่ว่าถ้า6เดือนเนี่ยเห็นไหมมีดอกเห็นไหมครับ 0.69 แต่ถ้าเป็น10เดือนเนี่ย 0.69 เหมือนกันนะครับซึ่ง ดอกมันก็ไม่ได้เยอะเพื่อนๆดูสิเนี่ย10เดือนดอก69บาทนะครับ มันก็ไม่ได้แพงอะแต่ว่า ถ้าเป็นผมแนะนำว่า3เดือนไปเลยนะครับ 0% ได้ 0% ยังไงก็ดีกว่า ก็จะตกไปที่ เดือนละ333จุดกว่าๆนะครับก็ติ๊กเลือกเลย เห็นไหมเลือกแล้วติ๊กเลือกแล้วแล้วก็กดนี่เลยถัดไปได้เลยนะครับไปเลย เขาจะขึ้นข้อมูลนะครับเพื่อนๆก็กดอ่านก่อนก็ได้ครับเนี่ยอ่านก่อนก็ได้เขาจะบอกว่า แบ่งจ่ายเท่าไหร่นะครับ0% 3เดือนนะครับเหมือน confirm order ของเรานะครับแล้วก็กด ยอมรับของเขาแล้วก็ยืนยันนะครับ เนี่ยแค่นี้ได้แล้วเห็นไหมเพื่อนๆมีข้อความขึ้นมาด้วยนะครับบอกว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเข้าระบบเป็น 0% 3 เดือนนะครับ ผมก็ทำแบบนี้กับการเติมน้ำมันสมมุติเติมน้ำมัน 3,000 ต่อเดือนใช่ไหม ก็จะตก เฉลี่ยคือ300 300 300ก็คือประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับจ่าย1,000เดือนละ1,000เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ต้องจ่ายแบบทันทีทันใดนะครับก็ค่อยๆผ่อนไปนะครับสำหรับค่าน้ำมัน โอเคนะครับส่วนถ้าเป็น ttb เนี่ยจะ support กับปั๊ม บางจากแล้วก็คาวเทคนะครับดีมากๆเลยนะครับโอเคฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามแล้วก็เดี๋ยวผมฝากช่องทางการ support กันนิดนึงนะฮะช่องทางการสนับสนุน support นะครับ JS14 Artworks ก็ ชอบคลิปไหนก็เข้ามาดูครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support รายเดือนก็ได้นะสนับสนุนค่ากาแฟกันนะครับแล้วก็คลิปไหนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดเข้าไปดูนะครับผมก็จะแปะพวกลิงก์ Affiliate โปรแกรมไว้ที่ ด้านล่างนะครับนี่ที่คำอธิบายนะครับหรือว่าในคอมเมนต์นะครับลองกดเข้ามาดูได้เลยนะครับนี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับแบบนี้นะครับ เด่นๆของผมก็จะเป็นสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบ้านออนไลน์นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปนะครับสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับแต่อ่านคำเตือนให้ฟังก่อนนะครับคำเตือนนะครับสำหรับหมวดการเงินทุกคนนะครับที่เป็น อินฟูนะครับต้องขึ้นนะต้องขึ้นเตือนทุกคนนะครับเพราะว่าแบงก์ชาติเขาให้เราขึ้นนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยให้ขึ้นว่านี่ครับคำเตือนใช้เท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็สามารถชำระแบบเต็มจำนวนได้นะครับได้ตามกำหนดนะครับอย่างที่ผมบอกไปจ่ายเต็มจำนวนนะครับแล้วก็จะได้ไม่เสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีนะครับบัตรเครดิตส่วนใหญ่จะ 16% ต่อปีนะครับเงื่อนไขตามที่ธนาคารกำหนดนะครับก็ค่ากลางจะเป็นประมาณนี้นะครับนะส่วนใบอื่นๆก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยที่อาจจะต่ำลงหรือว่าสูงขึ้นก็แล้วแต่บัตรแล้วแต่ใบหรือว่าแล้วแต่ แบรนด์นะครับแต่ว่าหลักๆตามกฎหมายจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับโอเค ฝากด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวก ประกันรถยนต์ก็มีนะแล้วก็มีซื้อคอมซื้อมือถือนะครับเก็บคูปองนะครับ Shopee Lazada นะครับ แล้วก็ Banana นะครับ Power Buy อะไรพวกนี้ครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันลิงก์เต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับถ้าทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับโอเค เท่านี้แหละครับสวัสดีเพื่อนๆ